ครับวันนี้น้องเนมาทำอะไรคะ
แปรงฟัน
แปรงฟันนะน้องเนมาสาธิตการแปรงฟันที่ถูกวิธีคนเราต้องแปรงฟันวันละกี่ครั้งคะน้องเน
สอง
สองครั้งนะครับตอนไหนบ้างคะ
เวลาตอนเย็นกับก่อนเข้านอน
อ๋อตอนเย็นกับก่อนก็ตื่นเช้าใช่ไหมคะแล้วก็ก่อนเข้านอนนะ เริ่มแรกก็ต้องมีแปรงสีฟันใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่ต้อง
แล้วก็มีแล้วก็
บิดยาสีฟัน
เอาไม่ต้องบีบยาสีฟันเหรอแล้วฟันจะสะอาดได้ไงเรา
เย้
เอาอย่างง เราบีบยาสีฟันเพียงเม็ดถั่วเขียวนิดเดียวเท่านั้นเอง
ไป
เม็ดถั่วเขียวได้ไงตรงนี้พอไหม
พอ
พอน้องเนถือไว้นะคะถือชม
อยากให้แม่แปรงฟันให้
อยากให้แม่แปรงฟันให้จากนั้นเราก็เตรียมขันน้ำ เริ่มแล้ว
แม่ครับ ก็เลยดูเรียนไม่ได้อย่างเงี้ย
น้องเนบ้วนปาก
ไม่อยากบ้วน
เอาน้องเนบ้วนปากให้เพื่อนเพื่อนดูหน่อยนะคะทีหนึ่ง บ้วนเลย
เขาก็ได้
จากนั้นน้องเนก็หันหน้าไปหาป๊าป๊าอ้าปาก ฟันล่างเราแปรงแบบนี้ สองข้าง จากนั้นแปรงขึ้นข้างบนค่ะ
โอ้ยข้างหลัง
เอาคันหลัง บ้วนก่อนนะคะแล้วก็ฟันหน้าฉีกยิ้ม ฉีกยิ้ม ฟันน้ำนมเราแปรงเหมือนถูพื้นนะคะ ฟันน้องเนยสวยไหมอ่ะ สวยไหมสวยไหมไหนบอกเพื่อนๆที่ฟันน้องเนยสวยไหม
สวย
สวยเหรอไหนฉีกยิ้มฟันสวยให้ดูสิ โอ้ สวยจังเลยอ่ะถูอีกทีนึงฟันหน้าเราถูแบบถูบ้าน
ฮะ
ฟันกรามเราถูยังไงถูแบบนี้ถูไปมาใช่ไหมคะ โอ้บ้วนอีกทีอีกอ้าวฟันบนเราก็แปรงแบบนี้ พอหรือยังคะน้องเน
พอแล้ว
พอแล้วใช่ไหมคะจากนั้นเราก็บ้วนปากล้างยาสีฟัน บ้วน
แล้วก็ได้เดี๋ยวก็ซื้อปืน
<laughs> แล้วเราก็บ้วนปากล้างยาสีฟันก่อน ไหนก่อนจากการเราบอกซิว่าเราต้องแปรงฟันวันละกี่ครั้งคะ
สอง
2 ครั้ง
ฮะ
ลิ้นแปรงไหม
ไม่
เอาไม่แปรงลิ้นไม่เป็นไร
หนึ่ง
<laughs>